วันหนึ่งตื่นมา ผมมองอะไรไม่เห็นเลยครับ ผมเป็นภาวะเบาหวานขึ้นตาครับ เป็นสองข้างเลยครับเบาหวานเป็นกรรมพันธุ์คุณแม่เป็นเบาหวาน ถึงขั้นตัดขา แล้วก็คุณแม่เสียชีวิตแล้วพี่ชายผมตัดขาสองข้างเลยนะครับเสียชีวิตแล้วเช่นกันมันทำให้ผมรู้สึก ผมก็คงต้องเร็วๆนี้ เกือบบ้า ผมอยู่บนเวทีผมยังมีความสุขแล้ว วันหนึ่งผมตื่นมาผม ผมทำอะไรไม่ได้อะ มันเหมือนผมตาบอด ผมคำบ้านลงไปเดินหาพ่อแล้วก็บอกว่า พ่อผมมองไม่เห็นน่ะ คุณหมอเขาก็บอกว่า ต้องผ่าตัด มันอาจจะหายหรือไม่หายนะพ่อดูแลแม้ก็ทุกคนในบ้าน แม่ พี่แม็ก แล้วต้องมาดูแลผม ซึ่งที่จริงแล้วหน้าที่พวกนี้ มันคือหน้าที่ของผม ที่ผมกลับมาเพราะว่าหน้าทุกคนลอยมาครับ และข้างนี้ผมก็ผ่าตัด มันกลับมาได้ครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าความชัดมันคืออะไร อ่าฮะแต่ก็ดีกว่าตอนแรกมากๆที่มันมองไม่เห็นอะไรเลยตอนเนี้ยตาข้างนี้ครับข้างขวา ผมมองไม่เห็น ผมจะผ่าตัดอันเนี้ยเขาไม่รับปากครับว่า ข้างเนี้ยจะกลับมาได้หรือไม่ได้
ครับ
แต่ผมก็สัญญาว่าผมจะสู้
ครับ
พี่หอยเอาเลือกไพ่มาใบหนึ่งนะครับอ๋อลืมบอกว่า
ที่อยู่ในมือผมหรือยังฮะ
คิงโพดำครับพี่ลืมไป
คิงโพดำครับสุดยอด